จุดเริ่มต้นของความคิดแบบคนจน ตอนที่ผมยังเรียนจบใหม่ๆ และเพิ่งเริ่มทำงาน เงินเดือนผมอยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือน พอได้งานก็รู้สึกภูมิใจมาก คิดว่าต่อไปนี้ชีวิตต้องดีขึ้นแน่ ๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ ไม่ถึงอาทิตย์ เงินเดือนที่เพิ่งออกก็เริ่มหายไปทีละน้อย เพราะผมเอาไปใช้กับสิ่งที่คิดว่าต้องมี เพื่อให้สมฐานะมนุษย์เงินเดือน เช่น ซื้อเสื้อผ้าใหม่เพื่อใส่ไปทำงาน ทั้งที่ของเก่ายังใช้ได้ กินร้านอาหารหรูหลังเลิกงานเพื่อฉลอง ผ่อนมือถือรุ่นใหม่ทันที เพราะไม่อยากดูตกเทรนด์ สั่งของออนไลน์ทุกเดือน เห็นอะไรลดราคาก็ซื้อไว้ก่อน ผมใช้เงินโดยมีความคิดว่าทำงานแล้วก็ต้องใช้ให้เต็มที่สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เงินเดือนใหม่มาอีก แต่พอสิ้นเดือน ความจริงที่เจ็บปวดก็คือ เหลือเงินติดบัญชีไม่ถึงพัน บางครั้งถึงขั้นต้องยืมเพื่อนเพื่อใช้ก่อนเงินเดือนออก ทั้งที่รายได้ก็ไม่ได้ต่ำเลย เพราะความคิดที่พาผมติดอยู่กับความจน ถ้าย้อนกลับไปดู จะเห็นว่าความผิดพลาดไม่ได้อยู่ที่รายได้ แต่เป็นความคิดที่ผิดตั้งแต่แรก เช่น 1. คิดว่าเงินคือของใช้หมดไป ไม่ใช่ของสะสมได้ พอได้เงินมาก็คิดแต่จะใช้จนไม่เหลือเก็บ 2. คิดว่าต้องใช้เงินให้ดูดีในสายตาคนอื่น ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ ใช้มือถือแพง ทั้งที่รายได้จริงยังไม่รองรับ 3. คิดว่าความสุขอยู่ที่การใช้จ่ายทันที เห็นอะไรลดราคาหรือโปรโมชั่นก็รีบซื้อ เพราะกลัวพลาดโอกาส ทั้งหมดนี้คือความคิดแบบคนจน ที่ทำให้ไม่ว่าจะได้เงินเท่าไหร่ สุดท้ายก็ไม่เหลือเก็บ จุดที่เริ่มตาสว่าง สิ่งที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองคิดผิด คือเวลามองเพื่อนบางคนที่ได้เงินเดือนพอๆกัน แต่เขากลับมีเงินเก็บหลักหมื่นหลักแสน ซื้อของที่จำเป็นแบบไม่เดือดร้อน และยังมีเงินไปลงทุนเพิ่มอีก ผมสงสัยมากว่าทำไมเงินเดือนเท่ากัน แต่เขามีเงินเก็บส่วนเรามีแต่หนี้ จนวันหนึ่งมีเพื่อนพูดกับผมว่า มันไม่ใช่เรื่องเงินเดือนหรอก มันอยู่ที่ความคิดเรื่องเงินต่างหาก ประโยคนี้เหมือนค้อนทุบหัว มันทำให้ผมเริ่มย้อนกลับไปคิดว่า ที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตยังไงกันแน่ เปรียบเทียบคนจนกับคนรวย จากการสังเกตคนรอบข้าง ผมเริ่มเห็นความต่างของความคิดที่ส่งผลให้ชีวิตต่างกันลิบลับ คนจนคิดว่าได้เงินมาแล้วต้องใช้ คนรวยคิดว่าได้เงินมาแล้วต้องทำให้โต คนจนซื้อของเพื่อตอบสนองทันที คนรวยซื้อของเมื่อมันช่วยเพิ่มมูลค่าในอนาคต คนจนกลัวพลาดโปรโมชั่นเลยซื้อของไม่จำเป็น คนรวยกลัวพลาดโอกาสลงทุน เลยเก็บเงินไว้ก่อน ความคิดเล็กๆ เหล่านี้เองที่ค่อยๆ สร้างความแตกต่างใหญ่ในระยะยาว เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนความคิด ตอนนั้นผมเริ่มเข้าใจว่า ถ้ายังคิดแบบเดิม ชีวิตก็จะวนอยู่ที่เดิม คือ หาเงิน ใช้หมด ไม่มีเหลือ เครียด รอเงินเดือนใหม่ เป็นวงจรที่ไม่จบสิ้น แต่ถ้าอยากเปลี่ยนอนาคต ต้องเริ่มจากเปลี่ยนวิธีคิดให้ได้ก่อน เพราะความคิดเป็นรากฐานของการกระทำและการกระทำเป็นสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ในชีวิต บทสรุปบทที่ 1 ผมได้เรียนรู้ว่าจุดเริ่มต้นของความจนไม่ได้อยู่ที่รายได้ต่ำ แต่อยู่ที่วิธีคิดที่ผิดเกี่ยวกับเงิน และถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตไปสู่เส้นทางความรวยจริง ๆ สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่เงินเดือน แต่คือความคิด และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่ผมจะเล่าต่อในบทถัดๆไปว่าผมค่อยๆ เปลี่ยนความคิด และมันเปลี่ยนชีวิตการเงินของผมได้จริง ๆ บทที่ 2 การเปลี่ยนความคิดครั้งแรก หลังจากที่เพื่อนพูดประโยคสั้นๆว่า มันไม่ใช่เรื่องเงินเดือนหรอก มันอยู่ที่ความคิดเรื่องเงินต่างหาก ผมก็เริ่มเก็บคำพูดนั้นกลับมาคิดต่อแทบทุกวัน เพราะถ้าเป็นเรื่องเงินเดือนจริงๆ ผมกับเพื่อนก็ควรจะมีสถานะใกล้เคียงกัน แต่ทำไมผลลัพธ์มันต่างกันราวฟ้ากับดิน 1. จุดเริ่มจากการบันทึกรายจ่าย สิ่งแรกที่ผมลองทำคือ บันทึกรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์ลงสมุดโน้ตเล็กๆ ที่พกติดตัวไว้ แรกๆ ผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญมาก กินข้าว 50 บาทก็ต้องหยิบปากกามาเขียน ซื้อกาแฟ 65 บาทก็ต้องจด แต่เพื่อนผมบอกว่า ถ้าไม่รู้ว่าเงินไปไหน ก็ไม่มีทางแก้ปัญหาได้ พอจดครบเดือน สิ่งที่เห็นชัดเจนคือ รายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ ที่รวมกันแล้วทำให้เงินหายไปมหาศาล กาแฟวันละแก้ว เดือนหนึ่งก็เกือบ 2,000 บาท อาหารแพงๆ หลังเลิกงาน สัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง รวมเดือนละ 5,000 ถึง 6,000 บาท ของออนไลน์ที่ซื้อเพราะลดราคา รวมแล้วเดือนละเกือบ 3,000 บาท รวมกันออกมา รายจ่ายฟุ่มเฟือยพวกนี้เกือบครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเลยทีเดียว 2. จากความคิดใช้ก่อนเก็บทีหลัง โรมัน เก็บก่อนใช้ทีหลัง ก่อนหน้านี้ผมเคยคิดเสมอว่า เดี๋ยวถ้าเหลือสิ้นเดือนค่อยเก็บ ซึ่งแน่นอนว่าไม่เคยเหลือเลย แต่พอเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดเป็น หักเก็บทันทีที่เงินเดือนเข้า ชีวิตก็เริ่มต่างออกไป ผมตั้งกฎกับตัวเองว่าอย่างน้อย 10%ของเงินเดือนต้องเก็บเข้าบัญชีแยกโดยห้ามแตะ เช่น เงินเดือน 15,000 โรมันหักเก็บทันที 1,500 เหลือใช้จริง 13,500 ตอนแรกก็รู้สึกฝืดเคือง แต่พอทำไป 3-4 เดือนก็เริ่มชิน และที่สำคัญที่สุดคือเงินเก็บเริ่มงอกขึ้นจริง ๆ 3. เปลี่ยนจากคิดสั้นเป็นคิดยาว ผมเคยคิดแค่ว่า วันนี้อยากได้อะไร พรุ่งนี้อยากทำอะไร แต่ไม่เคยคิดถึงอนาคตไกลๆเลย จนกระทั่งได้เห็นเพื่อนคนเดียวกันคนนั้นเริ่มลงทุน เขาพูดกับผมว่า เงินพันวันนี้ถ้าลงทุนได้ผลตอบแทน 10%ต่อปี อีก 10 ปีมันกลายเป็นเกือบ 2,600 บาทนะ ผมฟังแล้วขำในใจว่าแค่พันเดียวจะไปซีเรียสอะไร แต่พอเขาอธิบายเรื่องดอกเบี้ยทบต้น มันทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่า ความแตกต่างเล็กๆวันนี้ ถ้าทำต่อเนื่อง มันจะสะสมจนกลายเป็นก้อนใหญ่ในอนาคต นี่คือความคิดแบบคนรวยที่ต่างจากผมโดยสิ้นเชิง เพราะเขามองเงินเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตได้ ไม่ใช่ของหมดไปเหมือนที่ผมเคยคิด 4. การตัดสินใจซื้อเริ่มเปลี่ยน ก่อนหน้านี้เวลาจะซื้อของ ผมถามตัวเองว่า อยากได้ไหม ถ้าอยากก็ซื้อเลย แต่หลังจากได้เรียนรู้ ผมเปลี่ยนคำถามเป็น มันจำเป็นจริงๆไหม มันช่วยให้ชีวิตดีขึ้นในระยะยาวหรือเปล่า ผลลัพธ์คือ รายจ่ายที่ไม่จำเป็นค่อยๆ ลดลง เช่น กาแฟจากร้านแพงก็เปลี่ยนไปซื้อแบบชงเองที่ออฟฟิศ เสื้อผ้าแบรนด์เนมก็เลิกซื้อบ่อยๆ เพราะของเดิมก็ยังใส่ได้ดี 5. เริ่มมองหาโอกาสมากกว่าโปรโมชั่น เมื่อก่อนผมตื่นเต้นเวลาเห็นป้ายลดราคา แต่ตอนนี้ผมเริ่มตื่นเต้นเวลาเห็นโอกาสลงทุนเล็กๆ เช่น กองทุนที่มีโปรค่าธรรมเนียมถูก หรือหุ้นปันผลที่น่าสนใจ เหมือนสมองถูกปรับโฟกัสใหม่ จากการมองแค่ของใช้ ไปมองโอกาสสร้างอนาคต 6. ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป สิ่งที่น่าทึ่งคือ ความสุขจากการมีเงินเก็บ มันให้ความรู้สึกมั่นคง มากกว่าการซื้อของใหม่ๆซะอีก ตอนเห็นยอดเงินในบัญชีออมเพิ่มจากศูนย์เป็น 5,000 10,000 20,000 ความภูมิใจมันมากกว่าการถือกระเป๋าแบรนด์เนมเสียอีก เพราะนี่คือหลักฐานว่าผมกำลังเปลี่ยนแปลงจริง ๆ 8. บทสรุปบทที่ 2 การเปลี่ยนความคิดครั้งแรกไม่ใช่การเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตทันที แต่มันคือการขยับเล็กๆ เช่น การจดรายจ่าย การหักเก็บก่อนใช้ และการคิดยาวแทนที่จะคิดสั้น สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์มันใหญ่หลวงมาก เพราะมันค่อยๆ เปลี่ยนผมจากคนที่ปล่อยให้เงินควบคุมชีวิต เป็นคนที่เริ่มควบคุมเงินของตัวเองได้จริงๆ บทที่ ความคิดแบบคนรวยที่ผมได้เรียนรู้ หลังจากที่ผมเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินเล็กๆ น้อยๆ แล้ว สิ่งที่ทำให้ผมพัฒนาไปอีกขั้น คือ การสังเกตความคิดของคนรวยรอบตัว และนำมาปรับใช้กับชีวิตของตัวเอง ผมไม่ได้หมายถึงมหาเศรษฐีที่อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่หมายถึงคนธรรมดาที่ดูเหมือนใช้ชีวิตมั่นคง มีเงินเก็บ มีทรัพย์สิน และไม่ต้องกังวลกับรายจ่ายจิปาถะเหมือนผมเมื่อก่อน 1. คนรวยมองเงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่รางวัล ตอนที่ผมได้เงินเดือนใหม่ๆ ความคิดแรกคือ ใช้ให้คุ้ม ฉลองให้หายเหนื่อย เหมือนเงินเป็นรางวัลที่ต้องเอาไปแลกกับความสุขทันที แต่คนรวยที่ผมรู้จักกลับคิดต่าง เขามองว่าเงินคือเครื่องมือที่จะทำให้อนาคตดีขึ้น ไม่ใช่แค่ของเอาไว้เผาผลาญเพื่อปลอบใจตัวเอง พอคิดแบบนี้เวลาจะใช้เงิน เขาจะถามว่าเงินก้อนนี้จะทำให้ชีวิตในอนาคตดีขึ้นไหม ถ้าไม่ใช่ เขาก็ไม่รีบจ่าย 2. คนรวยให้คุณค่ากับเวลามากกว่าของ ผมเคยซื้อของแพงๆ เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แต่คนรวยกลับให้คุณค่ากับเวลาแทน เช่น บางคนเลือกจ้างแม่บ้านเพื่อให้ตัวเองเอาเวลาไปทำงานหรือพักผ่อน บางคนลงทุนในเครื่องมือทำงานให้เสร็จเร็วขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาซ้ำซ้อน พอคิดได้แบบนี้ ผมก็เริ่มเลิกซื้อของที่ไม่ได้เพิ่มคุณค่าในชีวิต แล้วหันไปลงทุนกับสิ่งที่ช่วยประหยัดเวลาแทน 3. คนรวยกล้าคิดใหญ่ แต่ลงมือเล็ก ผมเคยคิดว่าถ้าอยากรวยต้องเริ่มจากการลงทุนก้อนใหญ่ หรือทำธุรกิจใหญ่ ๆ ทันที แต่พอได้ฟังประสบการณ์ของคนรวยจริง ๆ เขากลับเริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่ต่อเนื่อง เช่น เริ่มลงทุนเดือนละ1,000ถึง 2,000 บาท แต่ทำตลอด 10 ถึง 20 ปี สุดท้ายก็กลายเป็นก้อนโตมหาศาล สิ่งนี้สอนผมว่าความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความหวือหวาในระยะสั้น 4. คนรวยโฟกัสที่รายได้เพิ่มมากกว่าการลดรายจ่าย แน่นอนว่าการประหยัดเป็นเรื่องดี แต่สิ่งที่ผมเห็นชัดคือ คนรวยไม่หยุดอยู่ที่การตัดค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ อย่างเดียว แต่พยายามหาทางเพิ่มรายได้เสมอ บางคนเริ่มจากอาชีพเสริม เช่น ขายของออนไลน์ รับงานฟรีแลนซ์ ลงทุนในหุ้น หรือปล่อยเช่าห้องพัก รายได้พวกนี้แม้เริ่มเล็ก แต่สะสมจนกลายเป็นหลักแสนหลักล้านได้ พอเข้าใจตรงนี้ ผมเริ่มถามตัวเองว่า นอกจากงานประจำแล้ว เราจะหารายได้เพิ่มจากอะไรได้บ้าง 6. คนรวยไม่กลัวความรู้ใหม่ เมื่อก่อนผมคิดว่าการเงินเป็นเรื่องซับซ้อน ยากเกินกว่าจะเข้าใจ เลยเลือกไม่สนใจ
แต่สิ่งที่ผมสังเกตคือ คนรวยส่วนใหญ่ไม่หยุดเรียนรู้ พวกเขาอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เข้าอบรม หรือแม้กระทั่งทดลองผิดพลาดด้วยตัวเอง แต่สิ่งสำคัญคือ เขากล้าเรียนรู้สิ่งใหม่เกี่ยวกับเงิน ผมเลยเริ่มปรับตัวอ่านหนังสือการเงินเล่มแรกในชีวิต และมันเปิดโลกผมมาก เหมือนจากคนที่เดินหลงทางในความมืด อยู่ดีๆ ก็มีไฟฉายส่องให้เห็นทาง 6. คนรวยรู้จักเลื่อนความสุขออกไป นี่คือความต่างที่สำคัญที่สุด ผมเคยเป็นคนที่อยากได้อะไรต้องได้ทันที เพราะคิดว่าชีวิตสั้นใช้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใช้ แต่คนรวยกลับคิดว่า ถ้ารออีกหน่อยเราจะได้ของที่ใหญ่กว่า มั่นคงกว่า และคุ้มค่ากว่า เช่น ไม่รีบซื้อรถใหม่ทั้งที่ผ่อนแทบไม่ไหว แต่รอจนมีเงินเก็บก้อนใหญ่แล้วค่อยซื้อทีเดียว หรือบางคนเลือกลงทุนก่อน แล้วเอาดอกผลมาซื้อของหรูๆแบบไม่กระทบชีวิตประจำวัน นี่คือการเลื่อนความสุขเล็กๆวันนี้ เพื่อไปแลกกับความสุขที่ใหญ่กว่าในอนาคต 7. สิ่งที่ผมเริ่มเปลี่ยนตาม หลังจากสังเกตความคิดแบบคนรวย ผมก็เริ่มนำมาปรับใช้ เช่น ไม่ซื้อของเพื่อโชว์ แต่ซื้อเพราะมันช่วยเพิ่มคุณค่า แทนที่จะนั่งบ่นเรื่องเงินเดือนน้อย ผมเริ่มหางานเสริม อ่านหนังสือการเงินเดือนละเล่ม เพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆ ตั้งเป้าหมายใหญ่ แต่ลงมือเล็กๆ เช่น ออม 2,000 ถึง 3,000 บาท ผลลัพธ์คือชีวิตเริ่มมั่นคงขึ้นทีละนิด และความมั่นใจเรื่องเงินก็ค่อยๆ กลับมา 8. บทสรุปบทที่ 3 สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือ ความคิดแบบคนรวยไม่ได้ซับซ้อนเลย แต่มันตรงข้ามกับสิ่งที่ผมเคยทำมาตลอด ผมเคยใช้เงินเป็นรางวัล เขาใช้เงินเป็นเครื่องมือ ผมเคยมองของ เขามองเวลา ผมเคยคิดสั้น เขาคิดยาว ผมเคยอยากใช้ทันที เขารอเพื่อสิ่งที่ใหญ่กว่า นี่คือความต่างที่แท้จริง ระหว่างจนกับรวย และมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในมือ แต่อยู่ที่ความคิดที่เรามีต่อเงิน
บทที่ 4 การทดสอบจริงในชีวิต หลังจากที่ผมเริ่มเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนพฤติกรรม และพยายามทำตามสิ่งที่ได้เรียนรู้จากคนรวย ชีวิตก็ดูเหมือนจะเริ่มดีขึ้น เงินเก็บก็ค่อยๆ โตขึ้นทีละนิด ความมั่นคงก็ดูใกล้เข้ามา แต่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นตลอดไป เพราะความท้าทายจริง ๆ มันมาถึงตอนที่ชีวิตเล่นตลกกับเรา 1. เงินก้อนที่ล่อตาล่อใจ ช่วงปีที่ 3 ของการทำงาน บริษัทประกาศโบนัสก้อนโตสำหรับพนักงานเก่า และผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมได้เงินก้อนประมาณ 50,000 บาท ซึ่งถือว่าเยอะมากในตอนนั้น ทันทีที่เงินเข้าบัญชี ความคิดแบบเดิมๆ ก็เริ่มมากระซิบในหัว
1. ไปเที่ยวต่างประเทศสักทริปเถอะ รอมานานแล้ว 2. ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ดีกว่า ของเก่าใช้มา 2 ปีแล้ว 3. หรือจะถอยรถใหม่ไปเลย นี่แหละคือการทดสอบครั้งใหญ่ เพราะมันจะพิสูจน์ว่าผมเปลี่ยนความคิดได้จริง หรือแค่ชั่วคราว 2. การต่อสู้ในใจ คืนที่โบนัสเข้า ผมนอนพลิกไปมาไม่หลับ เพราะในหัวเต็มไปด้วยความคิดสองฝั่ง ฝั่งแรกคือความคิดแบบคนจนที่อยากใช้ทันที รู้สึกว่าชีวิตทำงานหนักมาตลอด ต้องให้รางวัลกับตัวเองสักหน่อย ฝั่งสองคือความคิดแบบคนรวยที่ถามว่าถ้าเอาเงินไปลงทุนแทน ของพวกนั้นก็ซื้อได้ในอนาคต โดยไม่ต้องเดือดร้อนเลยนะ มันเหมือนมีคนสองคนยืนเถียงกันในหัวตลอดเวลา และผมต้องเลือกข้าง 3. การตัดสินใจที่ไม่ง่าย สุดท้ายผมเลือกจะแบ่งเงินก้อนนั้นออกเป็นสองส่วน 40,000 บาท เก็บเข้ากองทุนรวมที่ผมศึกษามาแล้ว 10,000 บาท ใช้ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นจริง ๆสำหรับงาน ผลคือผมยังได้สิ่งที่อยากได้ แต่ก็ไม่ทำลายอนาคตด้วยการใช้หมดไปในครั้งเดียว การตัดสินใจครั้งนั้นทำให้ผมเห็นว่า การเป็นคนรวยไม่ได้แปลว่าต้องห้ามใช้เงินเลย แต่คือการใช้เงินอย่างมีสติ และเลือกสิ่งที่สร้างคุณค่ามากที่สุด 4. ความท้าทายจากคนรอบข้าง อีกบททดสอบที่หนักไม่แพ้กันคือสายตาคนรอบข้าง เพื่อนบางคนล้อผมว่า เก็บเงินทำไมเยอะ เดี๋ยวก็แก่ตายใช้ไม่ทันหรอก หรือบางคนบอกว่าไม่ลองใช้ชีวิตหรูๆบ้างเหรือ กินอยู่ง่ายเกินไปหรือเปล่า ช่วงแรกๆ ผมรู้สึกหวั่นไหว เพราะอยากเข้ากลุ่ม อยากไปเที่ยว กินหรู ซื้อของเหมือนเพื่อน แต่พอคิดลึกๆ ก็รู้ว่า ถ้าทำตามคนอื่น ชีวิตเราก็จะเหมือนเดิม ไม่ต่างอะไรจากที่เคยล้มเหลวมาแล้ว ผมเลยเลือกเงียบ ไม่เถียง ไม่อธิบายมาก แค่โฟกัสในเส้นทางของตัวเอง 5. ผลลัพธ์ที่เริ่มเห็น หลังจากผ่านไปประมาณ 2 ปี ผมเริ่มเห็นผลลัพธ์จริง ๆ จากการคิดและทำแบบใหม่ 1. ยอดเงินเก็บในบัญชีลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากหลักหมื่นเป็นหลักแสน 2. รายได้เสริมจากการรับงานฟรีแลนซ์เล็กๆ เริ่มเข้ามาเดือนละ 3,000 ถึง 5,000 บาท 3. ความเครียดเรื่องการเงินลดลงอย่างเห็นได้ชัด ที่สำคัญคือ ผมเริ่มมีความภูมิใจว่าตัวเองกำลังเดินบนเส้นทางที่มั่นคง ไม่ใช่ใช้เงินไปวันๆแบบที่ผ่านมา 6. ความเข้าใจใหม่ การทดสอบเหล่านี้ทำให้ผมเข้าใจว่า ความคิดแบบคนรวยไม่ได้ถูกวัดตอนที่เรามีเงินน้อย แต่ถูกวัดตอนที่เราได้เจอเงินก้อน เพราะใครๆก็เก็บเงินได้ถ้าไม่มีโอกาสใช้ แต่พอเงินก้อนใหญ่เข้ามา นั่นแหละที่เราจะรู้ว่าเราคิดแบบไหนจริงๆ 7. บทสรุปบทที่ 4 บทเรียนสำคัญจากช่วงทดสอบคือ 1. การมีเงินก้อนไม่ใช่คำตอบ ถ้าเราไม่มีความคิดที่ถูกต้อง 2. การใช้เงินไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องแยกให้ออกระหว่างอยากได้กับจำเป็น 3. ความกดดันจากคนรอบข้างจะมีเสมอ แต่เราต้องมั่นคงในเป้าหมายของตัวเอง สุดท้ายผมได้พิสูจน์กับตัวเองว่า ผมไม่ได้แค่พูดว่าจะเปลี่ยน แต่ผมเปลี่ยนจริง และนี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้ชีวิตการเงินของผมเริ่มมีทิศทางที่มั่นคง
บทที่ 5 บทสรุป จน vs รวย ต่างกันที่ความคิด หลังจากผ่านการเปลี่ยนความคิด ทดลองทำจริง และเจอบททดสอบที่ยากพอสมควร ผมเริ่มมองย้อนกลับไปว่า สิ่งที่ทำให้ชีวิตการเงินของผมเปลี่ยนไปได้จริง ๆ ไม่ได้มาโชค ไม่ได้มาจากการได้เงินเดือนเพิ่มพิเศษ แต่มาจากความคิดที่เปลี่ยนไป 1. จุดเปลี่ยนของความคิด เมื่อก่อนผมเชื่อว่า คนรวยรวยเพราะเขาเกิดมาในครอบครัวที่ดี หรือมีเงินเดือนสูง แต่พอได้สัมผัสประสบการณ์จริง ๆ ผมถึงเข้าใจว่า ความจริงแล้ว คนรวยกับคนจนเริ่มต้นจากความคิดที่ต่างกัน คนจนมองเงินว่าไว้ใช้ คนรวยมองเงินว่าไว้ต่อยอด คนจนหาความสุขจากการใช้จ่ายทันที คนรวยหาความสุขจากการวางแผนอนาคต คนจนกลัวอดทน คนรวยกลัวพลาดโอกาส 2. สิ่งที่ผมได้จากการเปลี่ยนความคิด ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลังจากปรับคิดผมได้ เห็นผลลัพธ์จริงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง 1. เงินเก็บเติบโต จากที่เคยไม่มีเหลือเลย ตอนนี้ผมมีเงินเก็บและเงินลงทุนรวมหลักแสน และยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกเดือน 2. ความมั่นใจเพิ่มขึ้น ผมไม่เครียดเหมือนเมื่อก่อน ไม่ต้องกังวลสิ้นเดือนว่าจะพอหรือไม่ 3. โอกาสใหม่ๆเข้ามา พอเริ่มมีเงินเก็บและใช้ชีวิตแบบมีวินัย ผมก็ได้โอกาสลงทุน ได้เจอคนใหม่ๆ ที่คิดเรื่องการเงินเหมือนกัน 4. นิสัยใหม่ติดตัว ตอนนี้ไม่ว่าจะได้เงินก้อนเล็กหรือใหญ่ ความคิดแรกของผมคือ จะทำให้มันโตขึ้นยังไง ไม่ใช่จะใช้มันยังไงให้หมด
4. เคล็ดลับที่ผมอยากฝาก หากใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในวงจรแบบที่ผมเคยเจอ คือหาเงินมาแล้วก็หมดไป ไม่มีเหลือเก็บเลย ผมอยากแนะนำสิ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงได้จริง 4 ข้อ 1. เริ่มจากรู้ตัว บันทึกรายรับรายจ่ายให้เห็นชัดๆ ว่าเงินหายไปไหน 2. เก็บก่อนใช้เสมอ แม้จะเริ่มจาก 5%หรือ 10%ของรายได้ก็ตาม 3. ลงทุนกับความรู้ อ่านหนังสือ ฟังคนที่มีประสบการณ์ จะช่วยเปิดโลกทัศน์ใหม่ 4. เลื่อนความสุขออกไป ถามตัวเองทุกครั้งว่า ถ้ารออีกหน่อย เราจะได้สิ่งที่ใหญ่กว่าไหม แทร่
5. ผลลัพธ์ระยะยาว วันนี้ผมยังไม่ใช่มหาเศรษฐี แต่ผมมั่นใจว่าตัวเองอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะแค่มีความคิดแบบคนรวย ผลลัพธ์ในชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนตามแล้ว ผมมีเงินเก็บ มีความมั่นคง และที่สำคัญที่สุดคือ ผมไม่กลัวอนาคตทางการเงินอีกต่อไป และนี่คือสิ่งที่ผมอยากยืนยันกับทุกคนว่า จน vs รวย ไม่ได้ต่างกันที่เงิน แต่มันต่างกันที่ความคิดจริงๆ แทร่ 6 บทสรุปสุดท้าย หากวันนี้คุณยังรู้สึกว่าเงินไม่พอ หรือเก็บเงินไม่ได้ ผมอยากให้คุณเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดเล็กๆก่อน ไม่ต้องรอให้ได้เงินเดือนเพิ่ม ไม่ต้องรอให้มีรายได้พิเศษ เพราะความรวยไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากความคิดและการกระทำที่ต่อเนื่อง ความคิดเปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน ผลลัพธ์เปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน และทั้งหมดนี้เริ่มจากกล้าที่จะเชื่อว่า เราก็รวยได้ ถ้าเราคิดแบบคนรวย ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินไปด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ